สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมีเผามาแล้วมาอ่อนอัวพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเลาะหนาขึ้น หูบโทรหูบโทรศัพท์ <laughs> ในช่อง YouTube อีกแล้วพี่น้องนะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเข้าป่าหาดอกกระเจียวหน่อไม้ไฟใหม่มีพ่อได้หลายเติบแล้วพี่น้อง โอ้ได้หลายเติบแล้วใช่เบิ่งได้ไหม
เขาก็เขาก็ลงมา
เขาก็ลงมานะครับพี่น้อง
เขาก็ลงมาเขาก็มา
อืมโอ้โห
เฮ้
ได้หลายเติบไปตัวนี้
ดอกเขียงกับมีแต่ว่าบ่ทันได้เก็บเอาอยู่
อืม
เก็บไว้มันเสียนนั่น
อืม อืม
เก็บไว้มันเสียน
อืมอืม อืม เอาอันแหนงนึงอยู่นี่ดิเอาไป ไม่เอาไป
จักแล้วก็คือจังหักปั๊บบางนึงที่ใส่ล่ะ
โอ้เอาแล้วแสดงว่าเอาแล้ว
มันบ่
<laughs> แสดงว่าเอาแล้วไอ้คือที่เนาะ
เดี๋ยว
อือหื
หน่อไม้ไฟหน่อไม้
อ หน่อไม้ไฟ
ฝนตกมันก็คือว่าน่ะเนาะ
หายากแน่จังหน่อย แม่นแม่นหายากแน่จังหน่อยแต่ว่าแซ่บเด้คันหาได้นี่
แม่อาหารได้ก็แซ่บแล้วก็สิพากันมาหาดอกกระเจียวพี่น้อง
แม่นคันหาได้นะแซ่บเลยนะครับกับดอกกระเจียวนะครับพาพี่น้องเฮาเขาป่า
หาดอกกระเจียว
นะครับคลิปนี้
เวลาก็สิประมาณนี้แหละพระเจ้าเอิ้นหน่อไม้
หาไปใส่กับกีนู่น
แม่น
หาไปใส่กับกีนู่นไป
เอาไป
ปอกเอา
ปอกปอกปอกก็กระทุบเนาะ มันมันมันพระเจ้าว่า
แม่น
อันมันได้รสชาติดี
เออ
ได้รสชาติดี
อืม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 นะครับพี่น้อง
มา หาน้ำกันพี่น้องมามามา
หามาพี่น้องพาพี่น้องหาหน่อไม้ไฟใหม่
ช่วง ว่างๆ
แม่นหน่อไม้ไฟใหม่นะครับพี่น้อง
ช่วงว่างๆของแม่ลำเภากับอาจารย์ตาย
ครับนะครับพาพี่น้องเข้า
ฮอดเห็นอยู่ใส่คือได้เสียงเอื้อนกันบางนึงอยู่ใส่
อยู่หันละเห็นอยู่หันละเพราะว่าทั้งนี้ส่งส่งส่งเป็นปลาเนี่ย
ที่บ่เห็น บ่
เป็นปลาเป็นหน่อไม้โจดพี่น้องหน่อไม้โจดบ้านเฮานี่นะครับพี่น้อง
น้องไม่โจดน้องไม่
หน่อไม้โจด
เรียกน้องไม่โจดนี่แหละ
เพชรกับโจดนี่อันเดียวกันบ่
มันเออเพกนี่มันบ่ทันได้เป็นนอ
เจ้
คันบ่เป็นกอนเพราะน้อยปลาเพกปลาเพกกันบ่ยามมาไปหา
อืม
หาเห็ดหาหยังที่เป็นปลาเป็นพืชเขาเจ้าเอิ้นปลาเพกเนาะ
อืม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 
แต่ว่าอันนี้เอิ้นต้น น้ำไม่โจด
อืม
โจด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 
ใส่เป็นเลย
โอ้ยมันยาวเลย
ฮะ
มันยาวแล้ว
เออยากกระป๋อยากกระป๋อ
มันยาว มันยาวแล้วมันก็บ่มีก็เนาะมันก็เป็นยอดสูง
อืม ขนาดมาเป็นตุปูติปีมันดี
โอ้ยจังสิ
เฮ้ย
ถ้าแม่ที่แรกมันจะเป็นตุปูตุปีได้นี่จังสิ
โอ
อันนี้มัน้ยาวแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
นี่นี่ก็จังสิได้อยู่นี่
เออ
ก็พอได้อยู่นี่สิ
ใช้ใช้เบิ้ง
จังสิ ก็พอได้อยู่นี่เขาก็ปือกเอา
อ ม อันต้นนี้อะไรวะนี่
เออเอามาโลด
เอามาเลย
เอามาเลย
เอามา เอามาเลย
ถัดไป
แน่นอนหนึ่งนี่
ถัดไปฮอดอัน คุณแล้วอัน เขาจะว่ากัน
อืมเออ
<laughs> ตอนนี้นะซ้ำนี่ก็ใหญ่แล้ว
โอ้สุดยอดแล้วมาทำนี่
<laughs> สุดยอดแล้ว
โอ้ยว่าแม่นโอ้ย
<laughs>
โอ้ย พาพี่น้องเขาเลาะตรงเลาะท่า
ตรงรอทาวันว่างวันว่างวันว่างพี่น้อง
แม่นนะครับพี่น้องกิจกรรมยามว่างๆนะครับพี่น้องพาพี่น้องเขาหาหน่อไม้ไฟใหม่เดี๋ยวจะไปแกงสู้พี่น้องเขากิน
อืม
อู้ทูตอนนี้นอนนอนนี่ยาวตัวนี้
มันยาวมันยาวแต่ว่าก็ได้อยู่
เออนี่นี่นี่นอนนึงอันนี้นอน
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นะครับ อืมมีอยู่ตัวพี่น้องพอได้เล่มอยู่
พอได้เล็ม
คันออกใหม่ๆสีแซ่บตัวได้นี่
บัดนี้กลับจังสิเก็บเอายอดเขียง
อืม
ยอดเขียงกับดอกกระเจียว
อืมอืมอืม
ดอกกระเจียวป้ากระเจียวลอดใต้ใต้พุ่น
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้เก็บแล้วไม่ก่อน
อืม นี่นอนหนึ่งอืม
นี่
มันสองนอนบ่
เอาคือส้มแข็งแต่
ฮะ อืม
แต่มันได้อยู่ซ้ำนี่ล่ะ
แม่แม่แม่
เอ้าอีหลอกขึ้นดอกต้นนี่แม่
ใส่
ตอนท่านใหญ่เนาะ
โอ้ยลอกกำลังขึ้นมาเลย
อีหลอกกำลังขึ้นแต่ว่าก็ เอ้าเขาเจ้าเอามาแกงเห็นอยู่ได้อีหลอกแสดงว่าอีหลอกก็สิมีแล้วล่ะบ่ได้ไป
เจ้ อืมอืมอืม
บ่ได้ไปป่าอีหลอกต่อกันทีเดียวหายดอกเทื่อมันมีแล้วนี่
อืม อืม ถ้าพี่น้องเขาเขาป่า หาเห็ดโอ้ยหาเห็ดพอโอ้ยหาหน่อไม้คันเขาป่ามิแต่สิหาเห็ดหรอกผมก็ได้
เอาบ้านหาเห็ดอย่างเดียว
อย่างเดียวโอ้ยบ่คิดว่าสิมีแนวอื่นนำ <laughs> โอ้ฝนก็สิมาพ่อฝน มือตึ๊บมาเลยพี่น้องนี่ครับ ครับ อาหารอีสานบ้านเฮาบ้านๆแบบนี้พี่น้องนะครับช่วงออกใหม่ๆสิแซ่บๆเด้อพี่น้องนี่ครับ ออกใหม่ๆสิแซ่บแซ่บดีอยู่ นะครับ เนี่ยเอาใส่ถุงรูปแลบๆแลบๆไม่ใช่นี่ก็ได้
ตอนนี้สั่นบ่เหย้าเอาอย่างเดียวไหม
โอ้สันมันยังเอาอย่างเดียว
สั่นบ่เหย้าเอาอย่างเดียวซั่นๆมันฮ้อนอยู่เนี่ย เคียงมันกำลังฮ้อน
โอ้ยังกำลังฮ้อน โอ้ก็แสดงว่ากำลังออกสิน
แม่น สั่นบ่เหย้าอย่างเดียวไปปอกเอา
อืม
ไปปอกเอา
อืม ครับเลือกปอกเอาอ่อนอ่อนๆ
แม่นยามนั้นเราก็ไปเรียกปอกเอา
อืม โอ้ นี่ครับ ว้า นอนนี่คืองามเลยพี่น้อง ไป นอนนี่งามงาม นอนนี่งามงามไหมไหม นอนนี่งามงามไหมนี่
อืมก็นี่ละ
เนี่ยได้ใช้ได้เลยนี่
นี่ละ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 เอาที่ละ
ได้ได้เลยนะครับพี่น้องเอ้า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันยาวก่อนนี่ว่าผมก็ละ
อืมมาบ่ทัน
มันยาว
มาบ่ทันนะครับพี่น้อง
มันยาวมันยาว
แต่ว่าก็สิพอได้กินอยู่
เออพอได้กินอยู่ดอก
พอได้กินอยู่
เขาไปหาปอกเอา
นี่ บอกอ้อม
ปอกปอกปอกแล้วก็ ทุบ
อืม
ปอกแล้วก็ทุบ
ทุบแห้งๆฟงที่บัดบ่ได้กินได้บัด <laughs>
โบมเบมโบมเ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 ห็นบ่นี่กิโลอยู่นี่
ใช่
นี่นายกิโลอยู่นี่
โอ้ ยอย่ามันตั้งตาเนาะนี่เนาะพญาเอ้ย
กิโลเนี่ย โอ้ยนางเฝ้าเฮ็ดหยัง
<laughs> มันบ่เห็นหู <laughs> อ่อนละ อาชีพแม่ยามเฮามากขนาดได้พี่น้องนี่ กันว่าเขาป่าเนี่ยมากขนาดเลยโอ้เอ้าพาพี่น้องเฮาเที่ยวทงเที่ยวทา
<laughs>
นะครับหาหน่อไม้ จิบนี่พาพี่น้องเฮาหาหน่อไม้ทางนี้มีบ่เนาะ พาพี่น้องเฮาเบิ่งก่อนมีบ่ เอาเด้นอนนึงคือบ่เอาไหม
นี่
โอ้สองน้องท่านพี่น้องป้าด งามงาม
งาม
นี่นี่นอนนึงนี่
งามดี
นี่โกโลอยู่นี่
นี่คุณนอนนี่ค่ะก็นี่
เด้เอาขึ้นหมูทู อืมมันต้องขุดเอาหอดดินบาดนี่ ดีแซ่บโพดแซ่บโพดซะเนาะ ขุดเอาหอดดินบาดนี่ เอ้ยเอาเห็นนอนนึง
บ่นี่
อืม คันผู้ตาบ่ดีบ่เห็นเลยนี่
บ่บ่บ่
อืมผู้ตาบ่ดีบ่เห็น
เราไม่เห็นไหม
เฮ้ยลาบ่เห็นดิเอาไปยังลาคือบ่เห็นเนาะบาดนี่
โอ้ ย ล่ะ ลาตาน่าจะดีนะลานี่นะ
อ่ะ เออมุมมับมุมมับอยู่พุ่นโอ้ย โอ้ยพอได้ขี้ดินกันลา
ลาน่าจะตาดีกว่าแม่อยู่นะ
ลาก็ได้
ลานี่นะ
อืม
ยาวหมดเลยมันยาวหมดแล้วอ่ะ
อืมมันยาวแล้ว แต่ว่า
เสียดายจังเลย
อ๋อก็เอาซุมมันขึ้นใหม่นั่นล่ะ
งั้นก็เอาขึ้นไม่แต่ว่ามันยาวก่อนนะ
<laughs> เอาซุมมันขึ้นใหม่เลย
เยอะไร
อืม มาบ่ทันมาบ่ทัน
โอ้
เสียดายมาบ่ทัน
โอ้โอ้ฮ้อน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  น้องโทรศัพท์ฮ้อนเด้อป้า
ทำพี่เบิ่งไป
ไปน้ำกันคนนี้ละ บางหม่องนึงก็สิขึ้นเดียวหม่องนึงสิเนี่ย
อืม แม่น เป็นสงสัยอยู่เลย
อืม
อืมจะไปฮอดกับ
หม่องนึงก็เหลือหม่องนึงเว้ย
อืม
ก็ตาย
นะ
ปุ๊บลมพาด แค่ของญาติผู้ใดมาหยาดอยู่
<laughs>
ลมปุ๊บลมพาดอยู่
แม่งขาวๆมันคือเห็ดเพาะแท้นี่ โอ้ย ฝนตกน้ำซอพี่น้องว่ามันเห็ดเพาะไม่ใช่มันในอันหมากตุ่มกา
ไอ้หมักโขง
ในหมากตุ่มกา
หมักตุมกาวันนี้เด้นี่นี่เห็นบ่นี่
ในหมากตุ่มกาใช่ เออแม่นอีหลีอ่ะ
นี่เห็นบ่นี่นี่
อืม
นี่อยู่มันก็พาไปนี่ละเดี๋ยวก็ได้แกง
อืมแล้วก็ได้เกียงเอ้า
เดี๋ยวก็ได้แกง
ส่งเป็นกาวเอาเนาะขึ้นแล้วพี่น้อง
มันก้าวขึ้นแล้ว
เป็นกาวเอาเนาะขึ้นแล้ว
หลายเติบไปได้หลายอยู่นั่น
ใช่ เอาถุงกระสอด
โอ้ยเนาะ
<laughs> เออเออ
เออ นี่นี่
ปุ๊บปะ
ได้หลายเติบแล้วล่ะ
อืมได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
ไปปอกออกทุบออกกัน
แม่น
แยกแกงหลาย
แม่นจังหลายบ่แซ่บ
แม่น
ธรรมศาสตร์เพิ่นเพิ่นหาบ่ได้
หาบ่ได้
หลงอยู่เด้เห็นในบักตุ่มกาว่าแม่นตั้งแต่อันเฮ็ดผอหนัง มันจะเกิดไว้แท้วะ
เก็บเอาตัวเก็บไปแกงสู่ลูกสู่เมียกิน
<laughs> น้ำมันซ้อมันอันขาวก้อนร้อนน่ะแม่ว่ามันเฮ็ดผอหนังแม่
ยังว่าเก็บไปท่านตัวเก็บไปแกงสู่ลูกสู่เมียกิน
กินว่าจะเก็บไปแกงสู้กิน้
เอ ย ฮ้อนปานใดก็ม่วนได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะชีวิตบ้านๆ
อืม ป้า นอนนี่พี่น้อง <laughs> อาแม่มีจะเผาก่อน <laughs> ปืดมีจะเผา
ยัง
เอาเบิ่งนอนนี่รถนี่ ยาวเม็ดหนึ่ง
สวยงามแท้
<laughs> เอ้ย ตัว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 
โอ้ย
หักเอา
<laughs> ไปหักเอานี่
อืม
มันก็อยู่น้ำป่องมันนี่แหละวะ
อืม
นี่
แม่นเอาเอาน้ำป่องมันนี่
น้ำป่องมันนี่แหละ
รุ่นนี้มันตีตักแตนได้แล้วตัวนี้
แม่นตีตั้งแต่ได้ก็เอาคือเก่า
<laughs> ยิงจังได้ก็เอาคือเก่าอาจารย์อ่ะย่างไปทั้งพี่ มองไปปลาโจดได้หลายพี่ละ
แม่นไปนี่ละ
นี่ เกี่ยวไปทั้งพุ่นอ้อมไปทั้งพี่
ไปเรื่อยๆยังกำลังฮ้อน
นะครับ เชียงกำลังหวันมาสั่นพี่น้อง
มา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 
ครับ ปัดโถพี่น้องเลย อุปโถสองนอน เอาหาออยขี้ดิน
เอ้า
นี่อันนึงนี่นี่นี่
เฮ้ยโอ้
เออโอ้พุ่นอันนึงข้างในพุ่นไหม
อืม
โอ้ เอ้าว่าจะได้มาได้อยังนี่โอ้พุ่นอันนึงให้งามบาดนี่ นี่ไหม นี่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 เออกำลังออกใหม่ๆได้ไหม
เออนี่แหละมันเห็นว่ามันยาวไปก่อนเหรอ
เออ อืมลอดตาคนก็เป็นน่ะ
มันยาวเหรออืม
ลอดตาคนก็เป็น อืม นี่จักอันนะแม่มานี่
เดี๋ยว
โอ้
เอาอันเดียว
หลายอันอยู่ว่าซั่นไม่ใช่พ่อว่าได้หลายอันอยู่ อืม มีหลอดสายตาอีกวะ
บ่มันรอดสายตาบ่พอมันคนมัน คนเพิ่นก็บ่ได้มาหาดอกแต่ว่ามันยาวซื่อๆมาตาเฮาล่ะติ
ติ หลอดตาเฮาไหม <laughs> หลอดตาเฮานั่นดิ
เขาเจ้า
อืม
บ่ขาดเขาเจ้าก็บ่อยากมาหาดอกมันไปซื้อกินง่าย
แม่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  เออโอ้ยมา
บ่
เข้ามาพี่เข้ามาพี่
เจ้าซุมื้อนี้เขาเจ้าซื้อกินซื้อกินมันง่าย
อืม อืม ไอ้นี่นอนข้างหลังแม่นบ่น่ะ นอนข้างหลังบ่
ไป
นี่บ่แม่นบ่แม่นโอ้ตัวกันอีกแล้ว
โอ้ย นี่ดอก
<laughs> ตัวกันอีกแล้ว
ยาว
อืม อืมอืม ไป หมูปลาไปแล้วพี่น้องมาเนี่ย <laughs> พี่น้องจะสะอ่อนเอาใหม่ไหม อื
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแกงได้นี่เด้
มนี่เราเนี่ยพวกแกงนะเอาไปฮะเอามือปอก เอามือปอกมือปอกแล้วก็แกงนะครับพี่น้อง
ยอดเคียงนี่มันยอดเคียง ยอดเคียงไหม
โอ้ยยอดแกงแกงได้ตี
แม่นยอดเคียงกับเจียงใส่กันได้เลย
อืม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 เอา
เจียงกับเจียงใส่กันได้สิไปหายอดเคียงแล้วก็ยอดเคียงแล้วก็ได้จากน้อยก็สิไปเบิ่งดอกกระเจียวอยู่
โอ้
ป่าทั้งพุ่นไป
ไปพี่น้องเอาไปเอามือปอกแล้วก็แกงนะครับพี่น้องนะครับ เดิน เนาะเอา หน่อไม้ใส่ถุงผ้าออกมาแล้วมีพ่อบานนี่พี่น้อง เดี๋ยวรถมานั่งรัดถามแม่ลำเผาอยู่ <laughs> กำลังสิกลับพอดีนะครับพี่น้องจะเอาหน่อไม้ไปปอกนะครับแต่ว่าย่างก่อนสิมาเอารถบางหัน นี่ครับอ๋อ รถแดงไก่ มาได้หมาก อันนี้อีกหมากหนึ่ง <laughs> พี่น้องเขาเคยหูจักบ่ครับพี่นี่ นี่พี่น้องหลายๆคนหูจักบ่ครับ นี่ครับมักเห็บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ ออกขมสมหวานๆจังหน่อยนึงนี่ครับพี่น้องออกขมสมหวานๆ ออกขมสมหวานๆนะฮะ โอ้ มาแล้วบูปลามาแล้วมันใหญ่นึงแบบ <laughs> บังรอดเด้อ <laughs> ได้ยังเนาะมากำเต็มมืออาญะบานนี่ มามามาไปบ้านบานนี่ ได้แนวอยู่แนวกินเต็มเพียบแล้วหน่อไม้พายเซ่เลยบาทนี่ เคย
ยังหัน
เคยกินบ่นี่เคยกินบ่นี่ เนี่ยเคยกินบ่
หมากหมากหมากอีหยังก่อนเขาเจ้าเอิ้น
มักเห็บมักเห็บ
หมากเห็บเนาะหมากเห็บหมากเห็บเคยกินอยู่ยายน้อยสู้กิน
แม่น แม่นซิมมึงดู กินให้พี่น้องครับเบิ่งอยู่พี่น้องหาคนอาจสิบ่เชื่อแม่หยังนี่
ยอดเฉียง
ตีเครื่องในติ
หลา ยหลาย
ป้ามีหยังเนี่ยนี่ได้หยังมาเนี่ย
อันอีลอก
ใส่ โอ้โธ่เอาเฮียซ้ำ <laughs> อันนี้อีหลอก
นี่อีหลอกโอ้ย
นี่อีหลอกแกงสักทำไมใส่เครือเขือง
อันนี้อีเกียง แม่น
บางเห็บนี่แกงที่หมู่บ่ได้บางนี่กินกินได้ซื่อๆนี่อยู่พ่นนี่ย่างมามาพอพอดีเอ้าบางเห็บตัวนี้วะ
คือเอาที่ใส่เนี่ย อืม
เรียกออกออกคำสมหวานๆ
ก็เคยกินแต่บ่เคยลึงปานใดแต่ว่ายายน้อยเคยพา
เนี่ยมันจะ มีมันคล้ายๆรสชาติคือบักปัง นะ
เอาแซ่บอยู่แต่ละ
เออเอาหวานตัวกันหิวเขา
เนาะ หิวเขาเลยบ่
<laughs> หิวเขากันป้าสัน
เว้าฟัง
ว่าว่า
ไปพ่อเห็ด
โอ้
จุ่มหนึงเอาโลด หกเจ็ดดอก
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดตะปู
โอ้ยเนาะ
จ้า
เตี้ย
ว่ากินได้บ่กินได้
อืม กินได้
ได้แต่ว่าก็เลยบ่เอาดอก
อืมโอ้ก็ได้บ่เอา
มัน นี่เห็ดตะปู
อืมอืมสั่นไปพาพี่น้องเฮาเข้าบ้านเข้าซอง
จุ่มนึง ไป
เมื่อหาปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่อีหลอกได้หอดของปลามาพร้อมพี่น้องเฮานะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณความมาขอแม่พี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ได้หลายเด้อบ่ สวัสดีค่ะ